แสงจากหน้าต่างแยงตาจนผมตื่น ผ้าม่านปลิวโบกไปมาตามแรงลม ผมตื่นมาพร้อมอาการมึนงง และปวดหัวตุบๆ เหมือนกำลังโดนมือที่มองไม่เห็น มาบีบสมองอยู่ ห้องนี้ดูไม่คุ้นเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ผมพยุงตัวเองให้ลุกขึ้น พยายามเดินสำรวจไปรอบๆ ที่นี่ไม่ใช่บ้านผม แล้วนี่มันบ้านใคร ทำไมถึงมีหลายห้องขนาดนี้ ผมเดินเข้าออกห้องนั้นห้องนี้ไปเรื่อย เพื่อหาทางออก วนไปวนมา เหมือนอยู่ในเขาวงกต ห้องแล้ว ห้องเล่า ก็ยังไม่เจอ บ้านอะไรใหญ่โตขนาดนี้ นี่บ้านมหาเศรษฐีเหรอ มีแต่ทางเข้าหรือไง แล้วทางออกอยู่ไหน ผมเดินวนไปมาเพื่อหาทางออก และพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ เพื่อจะมีคนอื่นอยู่ในบ้าน แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่เลย เจอแต่ทางเข้า ประตูแล้วประตูเล่า และเมื่อผมยิ่งเปิดประตู ก็ยิ่งเจอแต่ห้องแปลกๆ ห้องนี้ก็แปลก ห้องนี้ยิ่งแปลก นี่มันบ้าไปแล้ว ผมถึงกับต้องตบหน้าตัวเองฉาดใหญ่ เพราะคิดว่าฝันไปแน่ๆ และพบกับเออความเจ็บปวดที่แก้ม เออเหมือนจะตบแรงไปหน่อยแฮะ จนสิวที่แก้มแตกไปสามเม็ด ผมเอามือเช็ดเลือดจากสิว เอาแล้วไง ไม่ฝันด้วย ทำไงดีละทีนี้ ผมลองเสี่ยงเปิดประตูไปอีกเรื่อยๆ จนเริ่มเหนื่อย เริ่มเมื่อยแขน เมื่อยขา และเริ่มท้อ จนได้พบเข้ากับโถงทางเดินทอดยาวในโทนสีเหลือง ที่มีกลิ่นอับชื้นของพรม และไฟกระพริบที่ส่งเสียงดังหึ่งๆ มันคุ้นๆนะเนี่ย อย่างกับหลุดเข้าไปใน Backrooms นี่คือความคิดแรกของผมหลังจากที่ได้เห็น The Backrooms เป็นตำนานร่วมสมัยและนิยายหลอนออนไลน์ ที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเขาวงกตห้องออฟฟิศที่สร้างขึ้นแบบสุ่ม โดยไม่มีสิ้นสุด The Backrooms มีลักษณะประกอบไปด้วยกลิ่นเหม็นอับพรมชื้น ผนังโทนสีเหลืองโมโนโครม และแสงไฟฟลูออเรสเซนต์ที่กระพริบสลัว เออ จะว่าไปมันเหมือนหมดเลยอ่ะ มันดูเหมือน แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันใช่แล้วก็แย่แล้ว ผมผมเคยดูคลิป The Backroom Found Footage ใน YouTube แล้วมันคล้ายๆแบบนี้เลยอะในคลิปมีสารพัดสัตว์ประหลาดไล่ฆ่าคนด้วย เออ เออ สวยแล้ว รูดซิปไม่ได้ ซิปหายแล้ว ผมเริ่มสติแตกและเริ่มวิ่งแบบไม่คิดชีวิต โดยไร้ทิศทาง รู้แค่ว่าผมน่าจะกำลังอยู่ในอันตราย และผมต้องรีบหาทางออกไปให้ไวที่สุด นี่ผมหลุดทะลุมิติเข้ามาอย่างนั้นเหรอเนี่ย และถ้าเกิดว่ามันมีสัตว์ประหลาดบ้าคลั่งไล่ฆ่าเหมือนในคลิป YouTube ที่ผมเคยดูแล้วก็ เฮ้อผมจะทำยังไงดี ถึงจะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้ วิ่งจนเส้นเลือดขอดหมดแล้ว แต่ในที่สุดดูเหมือนตอนนี้ ผมจะหลุดทะลุออกมาจากบ้านบ้าๆนั้นได้แล้ว จนได้เจอเขตชุมชนที่มีผู้คน รู้สึกโล่งอกและอกโล่งมากๆ คุณ คุณครับ พวกคุณน่ะ ผมทักคนนั้นคนนี้ไปทั่ว แต่เหมือนทุกคนจะมองผ่านผมไป อะไรกันวะเนี่ย นี่นี่คุณ คุณน่ะ ได้ยินผมไหม แย่แล้วสิ พวกเขาเดินทะลุตัวผ่านผมไปเฉยเลย ผมรู้สึกช็อก ตกลงพวกนี้เป็นวิญญาณ หรือผมเป็นวิญญาณกันแน่เนี่ย ผมตบหน้าตัวเองฉาดใหญ่ โอ้ย โอ้ย ตบแรงจนสิวแตกอีกครั้ง แต่ตบคนละด้านกับครั้งแรกนะ และพบกับความเจ็บปวดที่สมดุล อย่างน้อยตอนนี้ก็เจ็บแก้มเท่ากันทั้งสองข้างแล้ว และนั่นช่วยยืนยันได้เป็นอย่างดี ว่าผมไม่ได้กำลังฝันไป ผมวิ่งอย่างคนสติแตกอีกครั้ง เมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งนำหน้าผมไป เหมือนกำลังหนีอะไรสักอย่าง ผมหันหลังกลับไปดู และต้องช็อกอีกครั้ง นี่คนหรือกระดานดำ ทำไมโดนช็อกบ่อยขนาดนี้ ผมช็อกเมื่อเห็นแสงเลเซอร์สีเขียวเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่กำลังวิ่งไล่หลังมา พร้อมกับความมืด ร่างของคนที่วิ่งตามมาไม่ทัน สลายกลายเป็นฝุ่นทันทีที่โดนแสงเลเซอร์นั้น รูดซิปไม่ได้ เพราะซิปหายอีกแล้ว ด้วยความกลัวตายสุดชีวิต ผมใส่เกียร์หมาวิ่งสี่คูณสร้อย คูณกระเป๋าสะพาย วิ่งสับตีนแตก เหมือนโจรวิ่งราวกำลังวิ่งหนีตำรวจทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมมั่นใจมากว่าผมสามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้เลย จากการวิ่งด้วยความเร็วขนาดนี้ วิ่งเพื่อชีวิต วิ่งเร็วเหมือนลอยได้ เหมือนเท้าไม่แตะพื้นเลย ผมลองก้มไปดูเท้าตัวเอง แล้วก็ต้องอึ้งตะลึงงัน เพราะเท้าผมไม่แตะพื้นจริงๆ ให้ตายสิ ตอนนี้ผมกำลังลอยอยู่กลางอากาศ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปีเตอร์แพน ทางข้างหน้าเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ ผมไม่รู้ตัวเลยว่าวิ่งมาถึงนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมหันไปดูข้างหลัง แสงเลเซอร์สีเขียวยังตามไล่หลังมาไม่หยุด ผมลอยเข้าไปในอุโมงค์หินที่เจาะทะลุภูเขาทำเป็นถนน มีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มอยู่ด้านบน ข้างในมืดมาก เมื่อผ่านอุโมงค์ออกมาก็เป็นถนนทอดยาวสุดลูกหูลูกตา มันเหมือนเป็นทางตรงที่ไร้ซึ่งขอบเขตและไม่มีที่สิ้นสุด ผมได้แต่ลอยตรงไปอย่างไร้จุดหมาย ผ่านรางรถไฟ ผ่านสะพาน ผ่านทางข้ามแม่น้ำสายใหญ่ ผ่านเมือง ผ่านป่า รางรถไฟและถนนวนไปเรื่อยๆ ผ่านอุโมงค์ โถงทางเดิน และทุกอย่างก็เริ่มช้าลง ผมมาหยุดอยู่ตรงอุโมงค์ทางเข้าสถานีรถไฟใต้ดินที่ไหนสักแห่ง แออัดไปด้วยผู้คนพลุกพล่าน และเช่นเดิมคือ ทุกคนเดินทะลุตัวผม และไม่มีใครเห็นหรือได้ยินผม ผมที่รู้สึกสิ้นหวังในการหาทางออก เลยได้แต่มองผู้คนเดินไปเดินมา รถไฟใต้ดินขบวนแล้วขบวนเล่ามาจอดและออกไป ผมลังเลที่จะขึ้นไป แต่จนแล้วจนรอด ผมก็ตัดสินใจขึ้นไปในนาทีสุดท้ายจนได้ ทันทีที่รถไฟแล่นออกจากสถานี มันก็วิ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง มันวิ่งเร็วมาก และแวะจอดเป็นระยะ และวิ่งออกตัวด้วยความเร็วที่สูงกว่าเดิม ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก อยู่ๆ ตัวผมก็ทะลุรถไฟ และพุ่งเร็วจีเหมือนจรวดขีปนาวุธ พุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างไม่มีอะไรกั้น ผมบอกให้มันหยุด มันก็ไม่ยอมหยุด ตัวผมพุ่งแหวกผ่านอากาศเหมือนกับลูกกระสุน ลมปะทะหน้าจนลืมตาแทบไม่ขึ้น และผมก็มาหล่นลงในที่มืดๆที่มีไฟนีออนเลื้อยซิกแซกไปมาบนพื้นและเพดาน บรรยากาศวังเวง และผมก็เริ่มออกวิ่งอีกครั้ง วิ่งผ่านโถงทางเดินน้ำแข็งอันหนาวเย็นเยือก ผมหนาวจนควันออกปาก วิ่งผ่านโถงทางเดินที่เพดานเป็นท้องฟ้า กาแล็กซี่และดวงดาว สองข้างทางเป็นแผงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ดูล้ำสมัยมากๆ เหมือนในหนังไซไฟอวกาศเลย